สวัสดีค่ะ อยู่กับ Tutor Mint นะคะ และช่อง English Variety by Tutor Mint ค่ะสำหรับ Vocab Variety EP นี้นะคะ พิเศษค่ะ พาออกนอกสถานที่กันอีกเช่นเคยนะคะ อยู่กันที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปเกี่ยวกับ 5 แคปชั่นค่ะสำหรับสายรักธรรมชาตินะคะ ใครที่ชอบแคปชั่นไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง English Variety by Tutor Mint ด้วยค่ะ แรกนะคะ If you truly love nature, you will find beauty everywhere. ถ้าคุณรักนะคะในธรรมชาติคุณก็จะพบความสุขได้ในทุกที่ค่ะ 2 นะคะ Life hurts, nature heal. ชีวิตอยู่ยากให้ธรรมชาติช่วยเยียวยาค่ะ แคปชั่นต่อมานะคะ Look deep into nature, you will understand everything better. ให้มองลึกเข้าไปนะคะในธรรมชาติแล้วคุณจะเข้าใจทุกอย่างได้ดีขึ้นค่ะ แคปชั่นที่ 4 นะคะ I have a therapist, her name is nature. ฉันมีนักบำบัดนะคะที่ชื่อว่าธรรมชาตินั่นเองค่ะ อันสุดท้ายนะคะ Mountain is heaven on earth. จริงไม่จริงพิสูจน์ได้จากภาพข้างหลังนี้ค่ะ